สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรัก ปักแรกนะคะของตุลาคมนะคะ ของราศีตุลนะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ พลังงานนะคะของชาวตุลว้าว ใบแรกมาเป็น The Devil เลย King of Cups นะคะ แล้วก็สี่เหรียญที่กลับหัวนะคะ มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ในช่วงนี้ ในขณะเดียวกันก็มีข่าวดีเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะสำหรับเรื่องทั่วไปนะ แล้วก็ สิ่งที่เป็นภาระในใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปงานนะคะ การเรียนสุขภาพหรืออะไรต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนใกล้ชิดอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ดีขึ้นนะคะ มีการปลง มีการปล่อยวางนะคะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความโชคร้ายนะคะ ที่อาจจะเข้ามาบ้างนะKing of Cups เนี่ยอาจจะหมายถึงคนที่มาคอยช่วยเหลือนะคะ หรือว่า ผู้ใหญ่นะคะที่คอยสนับสนุนนะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับโชคนะคะ หรือว่า มีเรื่องราวของการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ รายได้ดีขึ้น หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ฟิตเนสอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนมาทานอาหารคลีนนะคะทำให้อาจจะมีสุขภาพที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ใครป่วยอยู่ก็อาจจะเจอยาดีนะคะ เจอหมอดีรักษาได้ประมาณนี้ ทีนี้ในความรักนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับคนที่เพิ่งจะมีคนคุย มีคนเดทใหม่ๆ อาจจะมีคนที่เข้ามาพร้อมกันนะคะสองคนนะ คนหนึ่งอาจจะออก dark ๆหน่อยนะคะ อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่แสนดีใจดีนะคะ แล้วก็ คิดดีกับคุณนะ แต่จะมีคนหนึ่งอ่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะคะ หรือว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ มองหาความสัมพันธ์ที่มี commitment นะคะ ตรงนี้ก็ต้องให้รู้ไว้เลยว่าถ้ามีคนเข้ามาในชีวิตช่วงนี้นะคะ จะต้องระวังนะคะ คนที่อาจจะ มาแบบลักษณะผิวเผินนะคะ แต่เมย์มองว่าคุณตุลน่าจะมองออกนะคะ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อนอยู่แล้วนะคะ ในการที่จะเลือกคู่เนาะ ทีนี้สำหรับใครที่คบกันมานานแล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยเมย์ก็มองว่าในเดือนนี้ในช่วงต้นเดือนนี้มันอาจจะมีทั้ง ความสุขแล้วก็ความทุกข์ปนๆกันไปนะคะ อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดทะเลาะกันบ้างด้วยความที่แบบอารมณ์ร้อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมองว่าความรักนะที่คุณสองคนมีให้กันนะคะ เอาชนะเรื่องพวกนี้ได้นะคะ The Devil เนี่ย ไม่สามารถเอาชนะ King of Cups ได้นะคะ ในหน้าไพ่ตรงนี้นะ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญขึ้นมากับหัวไม่มองว่าคุณจะปลงอะไอเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีไม่เก็บมาคิดนะคะ แล้วก็โฟกัสไปที่ความรักดีกว่านะคะ ความเข้าใจกันดีกว่า เพราะว่าในขณะที่อาจจะเถียงกันบ้าง แต่ว่าก็จะมีช่วงเวลา romance กันนะคะ จะมีการแบบ พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าทะเลาะกันมาก่อนนะคะ อาจจะทะเลาะกันต่อนิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะมีการปรับความเข้าใจ แล้วก็จะมีการ let go นะคะ ก็ปล่อยวางในเรื่องที่ ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้หรืออะไรที่มันเสียไปแล้วนะคะ ระหว่างคุณสองคนเมย์มองว่าน่าจะเคลียร์กันได้นะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ไม่ต้องไปกลัวพลังงาน Devil นะคะ เพราะว่าเรามีไพ่ดี2ใบนะ ทีนี้เรามาดูนะคะ พลังงานของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยหรือว่าสามีหรือภรรยาก็ได้นะคะ Page of Pentacles นะคะ กลับหัวนะคะ มี10คทาแล้วก็มี6ดาบเห็นไหมคะ พลังงานก็คือ resonate กันนะคะ ทั้งคุณและเขานะ มันอาจจะมีเรื่องที่ ทำให้ผิดใจกันบ้างนะคะ อย่างที่เมย์บอกช่วงต้นเดือนพลังงาน Devil อาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือว่าการใช้อารมณ์นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่มันตามมาจากเดือนก่อนๆก็ได้นะคะ ช่วงเวลาเก่าๆนะ อาจจะมีอะไรที่เป็นภาระในใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหรียญหรือว่า10คทาเมย์มองว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราแบกเอาไว้เราเก็บเอาไว้นะคะ แต่เมย์มองว่าอย่าง10คทาเนี่ยตัวฝั่งคนที่คุณดิวอยู่ด้วยหรือว่าแฟนคุณเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้วางคทาทิ้งนะคะ แต่ว่าเขายังเต็มใจจะแบกต่อไปเมย์ก็เลยมองว่าตรงนี้เวลาที่คุณได้มาเคลียร์กันเคลียร์ใจกันเนี่ย เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แบกเอา เรื่องของปัญหาเอาไว้อาจจะเป็นฝ่ายที่มาแก้ไขเองนะคะ ในส่วนของปัญหาของคุณสองคน อาจจะเป็นฝ่ายที่เสียสละนะ เพราะว่าเขามองเห็นว่าจุดมุ่งหมายของคุณสองคนก็คือความรักที่มั่นคงนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หรือว่าหมู่บ้านเนี่ยนะเขาพร้อมที่จะเสียสละแล้วก็แบกภาระนะคะ ไปต่อโดยให้คุณนะทิ้งภาระของคุณไว้นะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะยอมเสียสละเพื่อคุณนะ ยอมลำบากนะคะ ถ้าทะเลาะกันเรื่องอะไรผิดใจกันเนี่ยเขาจะยอมคุณนะ Page of Pentacles ที่กลับหัวนะคะ อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจกันบ้าง หรืออาจจะมีช่วงเวลาที่หมางเมินกันบ้างนะ อย่างที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Devil หรือว่า Page of Pentacles เนี่ยนะคะ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ไม่ใช่ The Tower นะ อาจจะมีการแบบว่าเถียงกันแล้วบางทีก็อาจจะเงียบไป อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ ระหว่างคู่รักนะคะ ไม่ต้องมีอะไรกังวล สุดท้ายแล้ว6ดาบก็ขึ้นมา confirm แล้วว่ายังไงก็ไปต่อนะไม่ว่าในเคสของคุณเนี่ยนะคะ คุณตุลและคู่เนี่ยอาจจะแบบทะเลาะกันรุนแรงมากเป็นเรื่องมือที่3เลยแบบนี้นะคะ ก็ยังไงเนี่ยเขาก็ยังเลือกที่จะไปต่อกับคุณอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายที่มีบุคคลที่3เข้ามานะ อันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรที่มันสำคัญเหมือนกันนะเมย์ก็มองว่าช่วยกันแก้ไขปัญหานั่นแหละ แล้วเขาก็เปิดใจนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยคุณนะคะ พร้อมที่จะรับภาระเอาไว้เอง เสียสละเพื่อคุณ แล้วก็ยังอยากที่จะประคับประคองชีวิตคู่ตรงนี้ไปต่อข้างหน้านะคะ ยิ่งถ้าแต่งงานแล้วเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาในครอบครัวนะคะ ในเรื่องราวของการงานการเงินหรืออะไรก็ตามนะ สามีหรือภรรยาคุณเนี่ยเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างนะคะ ดูแลครอบครัวต่อไป แล้วก็รวมถึงความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะไพ่ดีนะ แต่ก็คือก็ต้องให้เราระมัดระวังในเชิงของอุปสรรคไว้บ้างนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเมย์จะเปิดบทสรุปให้นะคะ จะใช้สำหรับที่เรียกว่า Golden Universal Tarot นะคะ Queen of Cups นะคะ กลับหัว 5ถ้วยกลับหัว 6คทากลับหัว The Tower กลับหัวกลับหัวหมดเลยนะคะ อาจจะยังมีความสับสนอยู่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ มันยังไม่ได้ราบรื่น 100% ตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่ามันจะเคลียร์ได้แหละ แต่จะต้องมีฝ่ายหนึ่งที่อาจจะต้องเสียสละนะคะ ซึ่งเมย์ก็มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายของคนที่คุณดิวด้วยหรือว่าแฟนคุณนะคะ Queen of Cups กลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่นะคะ ยังมีความไม่เข้าใจกันบ้าง มีการน้อยอกน้อยใจกันบ้างนะ แล้วก็ไพ่5ถ้วยกลับหัวนะคะ บ่งบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเคลียร์ใจกันได้นะคะ อะไรที่ทำให้เสียอกเสียใจเนี่ย เดี๋ยวจะมีการทำให้มันดีขึ้นนะคะ อารมณ์คุณเนี่ยมันจะ lift up มากขึ้น จะมีการขอโทษ จะมีการเคลียร์ จะมีการช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ ก็จะทำให้บรรยากาศมันค่อยๆดีขึ้น 6คทาที่กลับหัวนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุปสรรคด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามนะคะ อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปก็ได้ เรื่องงานก็ได้ การเรียนก็ได้นะคะ การค้าขายก็ได้ ต้องระมัดระวังคู่แข่งนะคะ ถ้าใครตั้งเป้าว่าจะต้องประสบความสำเร็จนะคะ 1 2 3 4 เนี่ย บางทีอาจจะต้องมี second plan นะคะ ต้องมีแผน2นะ รองรับนะคะ เพราะว่าเมย์มองว่ามันน่าจะมีการ หยุดชะงักนะคะ ลงของแผนนะคะ ที่1ของคุณนะคะ มันจะมีเรื่องที่ทำให้จะต้องดีเลย์บ้างอะไรบ้าง หรือว่าเป็นอุปสรรคเข้ามานะคะ ในเชิงความรักเหมือนกัน ถ้าคุณตั้งเป้าว่าจะต้องทำอะไร จะต้อง engage กัน จะต้องแต่งงานกันนู่นนี่นั่นนะคะ อาจจะต้องมีการเลื่อนนะคะ หรือ ในเรื่องของการที่แต่งงานกันแล้วก็ได้นะคะ อาจจะมีการวางแผนทำอะไรร่วมกันในครอบครัว อาจจะต้องมีการเลื่อน ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง ตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ที่ไพ่ The Devil มันขึ้นมาปรากฏนะคะ การที่จะทำอะไรเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องแบบ เผื่อใจนิดนึงว่ามันอาจจะดีเลย์นะคะ หรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาที่ต้องแก้ไขนะคะ ทีนี้โดยรวมแล้วนะคะไพ่ใบนี้สรุปใบสุดท้าย Tower กลับหัวนะคะ แปลว่าความสัมพันธ์ที่มัน สั่นคลอนแล้วหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางนะคะของคุณสองคนที่ผ่านๆมาเนี่ยนะคะไม่ต้องไปกังวลอะไรยังคงอยู่นะคะเพราะว่าไพ่ The Tower ถ้าตั้งตรงเนี่ยมันจะหมายถึงมันพังทลายมันรั้งมันยื้อไว้ไม่ได้แต่ตอนเนี้ย ไพ่มันขึ้นมาแบบกลับหัวแปลว่ามันยังไม่พังนะคะคุณสองคนช่วยกันซ่อมแซมไว้ได้นะคะความรักของคุณแล้วก็ถ้าคู่ไหนเลิกกันแล้วเนี่ยการที่ The Tower ขึ้นกลับหัวแปลว่าการกลับมาให้โอกาสกันใหม่นะคะกลับมาสร้างใหม่นะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีถึงแม้ว่ายังจะต้องมีการ ฟันฝ่าอุปสรรคกันไปนะคะแต่ก็จะมีการหันหน้าเข้าหากันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยว ช่วงต่อไปเดี๋ยวเมย์จะเปิด Romance Angels ให้นะคะเช็คพลังงานความรักนะคะให้คุณตุลแล้วก็ คู่ของคุณนะคะในเดือนนี้นะคะ Make the effort นะคะ Release your ex wedding ที่มีปัญหากันอยู่นะคะในอดีตนะคะคุณจำเป็นจะต้องปล่อยวางนะคะแล้วก็เมื่อปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะควรจะปลดปล่อยอดีตไปให้หมดนะคะไพ่ใบนี้เมย์เน้นเสมอเลยว่าคำว่า release your ex เนี่ยไม่ได้หมายความว่า เกี่ยวกับแฟนเก่านะคะ ในหน้าไพ่ปัจจุบันเนี่ยก็หมายถึงเรื่องเก่าๆระหว่างคุณสองคนเนี่ยอะไรที่เคยทำแล้วมันผิดใจกันเนี่ยจะต้องปลดปล่อยไปให้หมดนะคะเพราะว่ามีการให้โอกาสกันกลับมาคืนดีกันแล้วในครั้งนี้นะคะอย่าเอาเรื่องเก่ามาพูดอีก Make the effort เนี่ยตรงนี้น่าจะหมายถึงแฟนของคุณนะที่เขาจะต้องพยายามนะคะที่จะทำอะไรเพื่อคุณเพื่อรักษาชีวิตคู่ตรงนี้ไว้หรือว่าความรักของคุณไว้นะคะไพ่ตรงนี้คือไพ่ wedding ก็คือหมายถึงเนื้อคู่นะคะความเป็นคู่กันแล้วก็ คนไหนที่กำลังพูดคุยกันถึงเรื่องการ engage กันหรือว่าการจะแต่งงานกันนะคะมีโอกาสนะคะสมหวังนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการเคลียร์ใจกับปัญหาเก่าๆหรือว่านิสัยอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้ก่อนเมื่อเคลียร์กันได้แล้วเนี่ยกลับมาดีกันเนี่ยสามารถพัฒนาไปต่อได้ถึงขั้นแต่งงานนะคะแล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะเสียสละเพื่อคุณนะคะก็ดีใจด้วยนะคะก็เป็นพลังงานดีๆนะหน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเปิด Angel Answer ให้นะคะเพื่อเป็น guideline นะคะสำหรับปักแรก Compromise มาใบแรกก็บอกว่าให้คืนดีกันเลยนะคะต้องมีการ เจรจากันนะคะแล้วก็รอมชอมกันนะสุดท้ายแล้วจะเคลียร์กันได้นะคะ There's something better นะคะเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆนะคะเกิดขึ้นสิ่งที่มันดีกว่านะคะการปรับความเข้าใจกันครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะพลังงานเนี่ยมันจะ lift up ขึ้นนะคุณสองคนจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะหลังจากที่ได้เคลียร์ใจกันแล้วหลังจาก compromise แล้วนะคะผลออกมามันจะดีขึ้นแล้วก็ in the near future มาบอกว่าอีกไม่ช้าไม่นานนะคะสมหวังแน่นอนนะคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ ใครคิดอยากจะแต่งงานนะกับคนเนี้ยที่คุณดิวอยู่ด้วยนะมีโอกาสนะคะยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะขอให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้นะค่ะวันนี้เมย์มีเรื่องรบกวนนิดนึงนะคะก็วันนี้เปิดไพ่แบบใหม่นะคะเปิดให้ดูแบบ สับไพ่ให้ดูเปิดให้ดูแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณชอบลักษณะนี้ก็รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าชอบแบบนี้หรือว่าชอบแบบที่เมย์ปกติแล้วเมย์จะเปิดไพ่ไว้ก่อนนะคะก็ อาจจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะในการรอในการสับนะคะหรือว่าการเลือกไพ่ออกมานะคะก็หลายๆท่านแนะนำมาว่าชอบดูแบบมีการสับไพ่มากกว่าก็เลยลองทดลองทำดูถ้าเกิดว่าคุณชอบก็เมย์รบกวนฝากให้คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะกดติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ